หกสุดยอดผลไม้ป้องกันโรคหัวใจและโรคกรดเลือดหัวใจตีบอุ้ยหลายคนบอกว่าจะกินอะไรดีเนี่ยที่จะช่วยป้องกันอาการโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจแล้วเรามาดูกันว่า6ผลไม้ที่เราควรทานที่จะช่วยบำรุงหัวใจของเรานั้นมันมีอะไรบ้างแน่นอนหนึ่งสิ่งแรกที่พี่ปายอยากจะแนะนำเพราะมันอร่อยและมีประโยชน์คือ แก้วมังกรแก้วมังกรมีประโยชน์อย่างไรและช่วยในการที่จะลดอาการการเกิดโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดหัวใจติอย่างไรแก้วมังกรเม็ดเล็กๆในแม่แก้วมังกรช่วยเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลชนิดดีและยังช่วยกําจัดคอเลสเตอรอลชนิดเลวได้ซึ่งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายและช่วยขยายตัวของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดข้อที่สององุ่นแดงโอ้โหพี่ปราบอกเลยว่าเส้นใยที่พบในองุ่นแดงสามารถกําจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินให้ออกไปจากร่างกายจึงช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้งุนแดงยังมีโพแทสเซียมช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวจึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างนี้ใครมันจะไม่อยากรับประทานล่ะคะเพราะว่าอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วยคราวนี้เรามาดูตัวต่อไปคือข้อที่3อาอะโวโคโาโดอะโวคาโดมีประโยชน์อย่างไรสามอะโวคาโดมีกรดโออิกช่วยลดไขมันชนิดเลว L D L ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่างกายให้ลดลง อโวคาโดยังมีโอเมก้า3และโอเมก้า6ที่มีส่วนช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ ine, และลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดทั้งยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตจึงช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วย4สตอเบอรี่อ่าสตอเบอรี Star ่ของโปรดของหลายคนแล้วเขามีประโยชน์อย่างไรเล่ามาฟังกันเลยว่าสตอเบอรี่สตอเบอรี่มีประโยชน์อย่างไรสตอเบอรี Star ่เป็นแหล่งของโพแทสเซียมซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีต่อหัวใจ โพเทสเซียมสามารถช่วยควบคุมความดาันโลหิตทั้งยังช่วยลดความดาันโลหิตสูงและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ 5. ทับทิมทับทิมยังช่วยลดน้ำหนักและควบคุมคอเลสเตอรอลก,การรับประทานทับทิมเป็นประจำจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดโอ้โ oh ห oh. ป้องกันการอุดตันในหลอดเลือดลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงจึงช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ คราวนี้เรามาดูเลยประโยชน์ของทับทิมมีได้อย่างไร 1. อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่สําคัญมลรดเทับทิมมีรสหวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นหอมจากน้ําตาลธรรมชาติโดยมลรดเทับทิมปริมาณหนึ่งถ้วยตวง174กรัมจะมีประโยชน์มากมายที่เราบอกได้เลยว่าเมลรดทับทิมมีกรดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างวิตามิน AE ธาตุเหล็กแคลเซียมและแมกนีเซียมซึ่งเป็นธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย และที่สำคัญแคลอรี่ก็น้อยมากเพียง144กิโลแคลอรี่เท่านั้น 2. ส,สารต้านน้ำมันสระน้ำที่คั้นได้จากเนื้อทับทิมมีสารต้านน้ำมันสระสูงมากโดยสารต้านน้ำมันสระในทับทิมจะเป็นสารกลุ่มโพลิฟีนนลและแอนโทไซยานินและจากการศึกษาพบว่าน้ำทับทิมมีฤทธิต้านน้ำมันสระเป็นสามเท่าของวายแดงและชาเขียว และสูงกว่าน้ำบลูเบอรี่น้ำแครนเบอร์รี่น้ำองุ่น,นสีมว่วงและน้ำผลไม้ชนิดอื่นๆเมื่อเทียบในปริมาณเดียวกันแน่นอนในเปลือกและน้ำของทับทิมจะมีสารต้านน้มัลสระชนิดพิเศษที่ชื่อว่าสารโพนิคาราจินซึ่งเป็นสารต้านน้ำมันสระที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถป้องกันโรคที่มีสาเหตุจากน้มูลสระได้หลายโรครวมไปถึงภาวะอักเสบต่างๆ 3. ช่วยลดการอักเสบ นอกจากสารพูนิคาลจินแล้วในเปลือกทับทิมยังมีสารช่วยลดการอักเสบที่มีชื่อว่ากรดเอลลาจิเทนินโดยจากการศึกษาพบว่าสารจะเปิดทับทิมสามารถยับยั้งการสร้างไนตริกออกไซด์ซึ่งที่พี่ปลายอยากจะบอกว่าเขาเป็นสาเหตุของการแข็งตัวของหลอดเลือดต่างๆในร่างกายเมื่อเกิดการอักเสบขึ้นในสิ่งต่างๆนั้น 4. ช่วยป้องกันไข้หวัดโอ้โหอยากจะบอกเลยว่า สารพูนิคาไลาจินและสารฟราวนอยในผลทับถิมมีฤทธิ์ต้านไวนรัสโรคหวัดสามารถยับยั้งโรคนี้ได้เป็นอย่างดี 5. ลดความดันเลือดป้องกันโรคหัวใจสารด้านน้ำมันสลัดที่มีอยู่มากในทับถิ่นมีส่วนช่วยป้องกันไขมันชนิดไม่ดีโดยช่วยกําจัดไขมันเลวแล้วยังช่วยยับยั้งการออกซิเดชนันของไขมันเลวถ้าไม่ขัดันเลยไม่สามารถเกาะผนังเลือดได้ ทางนี้จากการศึกษาทางคลินิกพบว่าสารสกัดจากน้ำทับทิมมีผลดีต่อการป้องกันการเกิดโรคหัวใจเนื่อจะมีส่วนช่วยลอดความเข้มข้นของเลือดอันเกิดจากภาว่าไขมันในรูดสูงโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ 7. ป้องกันการอัลไซเมอร์พบว่าการที่ทําให้เกิดภาวะผิดปกตออิหรืออัลไซเมอร์นั้นสารสกัดจากผลทับทิมสามารถสกัดเป็นตัวยาและช่วย ในเรื่องการรักษาอาการเซล์ลสมองถูกทำลายยับยั้งการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีข้อที่8ช่วยป้องกันการอักเสบในช่องท้องจากการศึกษาพบว,ว่าผลทับทิมมีช่วยลดเซลอักเสบยมเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติทับทิมช่วยในเรื่องของลดการอักเสบตั้งแต่ส่วนกระเพาะลำไส้เล็กและก็ลำไส้ใหญ่ ก้าช่วยลดน้ําตาลในเลือดจากการศึกษาพบว่าเมล็ดทับทิมและเปลือกทับทิมมีฤทธิ์ลดน้ําตาลในเลือดโดยสารสําคัญจากผลทับทิมจะช่วยกระตุ้นการทํางานของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการดูดซึมน้ําตาลในเลือดและการหลัง่งอินซูลินในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่สองอีกทั้งยังมีหน้าที่ยับยั้งการดูดซึมและการสร้างกรูโคสรวมไปถึงช่วยยับยั้งเอนไซม์กรูโคเเดสและกระตุ้นการหลั่งสลินจัดตับอ่อนให้ทํางานได้อย่างสมดุลอีกด้วย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งโอ้โหดีมากๆเลยเพราะหลายคนกลัวในเรื่องนี้กรดเอลาจิกที่พบในทับทิมมีฤทธิต์ต้านมะเร็งในเนื้อเยื่อหลายชนิดเช่นลำไส้ทางเดิอนอาหารตับปอดลิ้นและผิวหนังโดยมีฤทธิ์กระตุน้นการเกิดกระบวนการตายของเซลล์มะเร็งบางชนิดรวมทั้งมีฤทธิต์ต้านสารก่อมะเร็งเนื่องจากในผลทับทิมมีสารต้านมินสระงค่อนข้างสูงและยังเป็นแหล่งรวมของสารต้านมิสระหลากหลายชนิด จังช่วยลดการสเสมของนียเยอรที่อาจจะเกิดเป็นเซลล์มะเร็งในร่างกายได้อีกด้วยทั้งยังป้องกันการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกายเราจะเห็นได้เลยว่าประโยชน์ของทัพทิมมีมากมายวันนี้เราหาทานกันและก็ตัวที่6คือส้มในฤด,ดูนี้ก็เรียกว่าเป็นฤด,ดูของส้มส้มมีวิตามินซีสูงมากแล้วก็อร่อยและที่สําคัญในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าส้มจะไม่แพงมากเราสามารถที่จะหารับประทานได้ง่าย แต่อย่างหนึ่งที่พี่ปลายอยากจะบอกเลยเรียนทุกอย่างเป็นของทุกอย่างอะ่ะเป็นเหรียญสองด้านที่สําคัญก็คือเราไม่ใช่ทานแต่ของส้มที่มันหวานมากๆมันก็จะทําให้น้ําตาลในเลือดของเราสูงได้แต่วิตามินซีในส้มแน่นอนช่วยให้การทํางานในส่วนต่างของร่างกายเราแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับหัวใจวันนี้พี่ปลายอยากจะบอกว่าการดูแลที่สําคัญของเรามา,มากๆคือการที่เราทําอย่างสม่ําเสมอเราดูแลร,ร่างกายของเราอย่างสม่าเสมอ และที่สําคัญการตรวจสุขภาพประจําปีเป็นสิ่งสำคัญหลายคนบอกอภ oh, ิป่าดูแลดีแล้วไม่ต้องไปตรวจอย่าลืมไม่มีใครรู้ว่าร่างกายของเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดและเกิดขึ้นเมื่อไหร่การตรวจสุขภาพประจําปีจึงเป็นสิ่งสําคัญถึงวันนี้พี่ปราอยากจะบอกให้ทุกๆนหันกลับมาดูแลตัวเองกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่องยูทูบเท็ดที่ฟิสชเพจเท็ดี่ฟิภป่าเพจคุณครูีิปรายูทูบเบอร์ ช่อง y u t u b e คุณครูพี่ปรางยูทูบเบอร์เพื่อเราจะเตรียมกับพร้อมเข้าสู่ผู้ส่งยุคคุณภาพผู้ส่งวัยคุณภาพมาดูแลสุขภาพพร้อมพี่ปราลุยพัน